การตลาดลวงของการกินเนื้อสัตว์ หากมีผู้ชายกินเนื้อสเต็กกับผู้ชายกินสลัด คุณคิดว่าใครจะแข็งแกร่งและได้สารอาหารครบถ้วนกว่ากัน
ในชีวิตของคนเรา เรามักเติบโตมาพร้อมกับความรู้เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ หรือสามเหลี่ยมโภชนาการ ที่บอกว่าเราควรกินอาหารในแต่ละหมวดหมู่ อย่างเช่น โปรตีน หรือคาร์โบไฮเดรตจำนวนเท่าไหร่ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายใน 1 วัน
โดยเฉพาะโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่สังคมส่วนใหญ่กล่าวว่าเป็นสารอาหารสำคัญที่ร่างกายขาดไม่ได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าข้ออ้างในหลักโภชนาการที่บอกเราว่าควรกินเนื้อสัตว์นั้นเป็นเพียงแค่การตลาด
จากสารคดี 2 เรื่องที่อำนวยการสร้างโดย 3 นักแสดงฮอลลีวูด โดยสารคดีเรื่องแรกคือเรื่อง What the Health ที่มีวาคินฟีนิกซ์หรือนักแสดงที่เรารู้จักกันดีในฐานะโจ๊กเกอร์คนล่าสุด ขึ้นแท่นเป็น Executive Producer หรือผู้อำนวยการสร้าง และสารคดีเรื่องที่ 2 ชื่อเรื่อง The Game Changer ที่มีอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์ หรือนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องคนเหล็ก และแจ็คกี้ชาน เป็นผู้อำนวยการสร้าง โดยในสารคดีเรื่องที่ 2 นี้ อาร์โนเองก็เป็นหนึ่งในผู้ให้สัมภาษณ์ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เรากำลังพูดถึงเรื่องสารคดี2เรื่อง ที่บอกความจริงอีกด้านของการกิน plant-based food หรืออาหารที่ไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ แต่เน้นการกินพืชผักเป็นหลัก โดยสารคดีเรื่องแรก จะเน้นประเด็นในเชิงการแพทย์และระบบสาธารณสุข ส่วนเรื่องที่2จะเน้นประเด็นด้านกีฬา และการใช้พละกำลังเป็นหลัก แต่ในกรณีของ plant-based food นั้น เราจะกินแค่พืชอย่างเดียวได้จริงๆหรือเปล่า แล้วเราจะอดตายไหม เราจะขาดสารอาหารหรือไม่
ข้อมูลจากสารคดีทั้งสองเรื่องบ่งชี้ว่าจริงๆแล้วร่างกายของเรามีโครงสร้างแบบสัตว์กินพืชค่ะ เมื่อเปรียบเทียบร่างกายของคนกับเสือหรือฉลาม เรามีฟันกรามที่ทู่กว่า และมีความยาวของลำไส้ที่ยาวกว่า กระเพาะของเราไม่มีเอนไซม์หรือน้ำย่อยพิเศษใดๆ เพื่อย่อยเนื้อหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ และหากย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยโบราณ มนุษย์เองก็วิวัฒนาการมาจากลิงซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าเขี้ยวของลิงนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อฉีกเนื้อ แต่มีไว้เพื่อยิงฟันในการหาคู่เท่านั้น ในภาพยนตร์เรื่อง What the Health ถึงขั้นกล่าวว่านมวัวผลิตมาเพื่อลูกวัว ไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้ลูกมนุษย์ดื่ม เพราะมีฮอร์โมนผสมอยู่ในระดับสูง ฟังดูเป็นสิ่งที่ขัดกับความเชื่อในสังคมของเราเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเราเลือกงดเนื้อสัตว์ จะเกิดอะไรขึ้นกับเราล่ะ เราจะไม่มีแรง และขาดพละกำลังไปหรือเปล่า
ดร.เจมส์ ลูอิส
นะฮะ
แพทย์ประจำทีมนักกีฬาที่ครองแชมป์2รายการ คือซุปเปอร์โบว์และเวิลด์ซีรีส์ได้กล่าวในสารคดีเรื่อง The Game Changers ว่าความคิดเกี่ยวกับโภชนาการนี้ค่อนข้างล้าหลัง เพราะตามหลักแล้ว ร่างกายจะได้พละกำลังจากคาร์โบไฮเดรตในรูปแบบของไกลโคเจนที่สะสมในกล้ามเนื้อต่างหาก ดังนั้นการกินแค่เนื้อเพื่อหวังโปรตีนอย่างเดียวจะทำให้ร่างกายยิ่งเสียพลังงานและเหนื่อยหอบกว่าเดิม เพราะขาดไกลโคเจนได้ แล้วความจริงที่ว่าเนื้อสัตว์ให้พละกำลังกับเรามาจากไหนล่ะ
ในภาพยนตร์เรื่อง The Game Changer ได้ให้คำอธิบายว่าในประวัติศาสตร์ยุคศตวรรษที่ 18 วงการโภชนาการอเมริกาได้เลือกการทดลองของจัสตัส วอน ลีบิก นักเคมีชาวเยอรมันมากำหนดสารอาหารในยุคแรกเริ่ม ซึ่งในตอนนั้นเขาค้นพบว่ากล้ามเนื้อใช้พลังงานจากโปรตีน แต่ในภายหลังกลับมีการค้นพบใหม่ว่าจริงๆแล้วกล้ามเนื้อใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตต่างหาก แต่ถ้าเรากินแค่พืชอย่างเดียวเราจะขาดโปรตีนหรือเปล่า
นายแพทย์ท่านหนึ่งในสารคดีเรื่อง What the Health กล่าวว่านี่เป็นความคิดเห็นที่ไร้สาระที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ยินมา เพราะโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็มาจากโปรตีนในพืชที่สัตว์กินไปเท่านั้น หากเราลองดูช้าง หมู หรือวัว สัตว์เหล่านี้ล้วนกินแต่พืช ดังนั้นการกินเนื้อสัตว์จึงเป็นเพียงการกินโปรตีนจากสัตว์ที่ได้รับโปรตีนจากพืชอีกแค่ต่อหนึ่ง
เมื่อเทียบในด้านผลกระทบต่อร่างกาย การกินพืชยังทำให้สภาพร่างกายของเราดีขึ้นมากกว่าการกินเนื้อ ในภาพยนตร์เรื่อง The Game Changer กล่าวว่าการกินพืชจะช่วยลดกลุ่มโรค NCD หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเกิดจากวิถีชีวิตของเรา เช่น กลุ่มโรคมะเร็ง โรคความดัน โรคหัวใจ เพราะการกินพืชและงดเนื้อสัตว์นั้น จะช่วยทำให้เส้นเลือดไม่มีไขมันหรือสิ่งอุดตันเกาะอยู่เหมือนกับการกินเนื้อ ในสารคดีเรื่องนี้ยังได้ทำการทดลองกับนักกีฬา โดยเจาะเลือดหลังกินเบอริโต้ใส่เนื้อ เทียบกับการเจาะเลือดหลังกินเบอริโต้ใส่ถั่ว ผลการทดลองพบว่าพลาสมาหรือของเหลวสีเหลืองในเลือดของนักกีฬา หลังกินเบอริโต้ใส่เนื้อจะเป็นสีขุ่น ต่างจากพลาสมาหลังกินเบอริโต้ใส่ถั่วที่เป็นสีเหลืองใสแทน ดังนั้นเมื่อเลือดสะอาด เส้นเลือดไม่มีไขมันและสิ่งอุดตัน การกินพืชจึงส่งผลให้การไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้น และช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพให้กับนักกีฬาได้ นอกจากนี้การกินพืชยังช่วยเสริมฮอร์โมนเพศชาย และได้มีการพิสูจน์ในการทดลองด้วยว่าหลังกินอาหารมื้อเย็น การกินพืชช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้ในตอนกลางคืน ได้ดีกว่าการกินเนื้อสัตว์อีกด้วย แต่ถ้าหากการกินแค่พืชผักดีขนาดนี้ แล้วทำไมชุดความเชื่อหลักของการกินเนื้อสัตว์ถึงยังอยู่ในสังคมล่ะ
ภาพยนตร์เรื่อง The Game Changers ชี้ให้เห็นวัฒนธรรมฝั่งอเมริกาที่เรียกว่า Eat Meat Like a Man โดยผูกขาดตลาดของเนื้อให้เข้ากับความเป็นชายและพละกำลัง มีโฆษณาให้ผู้ชายกินเนื้อชิ้นใหญ่ พ่วงกับคำว่า พวกเขาดูมีความเป็นชายมากกว่า รวมถึงโฆษณาให้นักกีฬาชายกินเบอร์เกอร์เนื้อ ซึ่งไม่ต่างจากโฆษณาที่ให้นักกีฬาสูบบุหรี่ และกล่าวว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพในอดีตด้วย แต่เมื่อวัดระดับโปรตีนของคนที่กินพืชอย่างเดียว กลับมีระดับโปรตีนที่มากเกินสัดส่วนที่ควรได้รับต่อวัน เมื่อเปรียบเทียบกับคนกินเนื้อ ซึ่งได้โปรตีนแค่ครึ่งเดียวของคนที่กินอาหารจากพืช มากไปกว่านั้น ภาพยนตร์เรื่อง What the Health ยังถึงขั้นออกมาปฏิเสธว่า อกไก่ที่เคยเป็นเทรนด์ของโปรตีนที่ดีนั้น ก็เป็นเพียงแค่การตลาดเช่นเดียวกัน
ในภาพยนตร์เรื่อง What the Health ยังได้ขยายการกินเนื้อสัตว์สู่ประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้น นั่นคือประเด็นเรื่องระบบสาธารณสุขในอเมริกา เมื่อพบว่าเว็บไซต์ขององค์กรรักษาโรคมะเร็งและโรคหัวใจ ยังมีเมนูอาหารแนะนำเป็นสเต็กหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์อยู่ และเมื่อสืบสาวเรื่องราวให้ลึกลงไปอีก ก็ค้นพบว่าองค์กรรักษาโรคเหล่านั้น กลับมีบริษัทผลิตภัณฑ์จากสัตว์และเนื้อเป็นสปอนเซอร์อีกด้วย และเมื่อเชื่อมโยงเรื่องราวเหล่านี้ไปถึงระบบสาธารณสุขของอเมริกา เมื่อทีมงานในสารคดีชุดนี้ไปถามถึงโรงพยาบาลต่างๆ ว่าเพราะอะไรความคิดที่ว่าการกินเนื้อสัตว์นั้นดีต่อสุขภาพถึงยังมีอยู่ บุคลากรในโรงพยาบาลเหล่านั้นก็ต่างปฏิเสธไม่ให้ข้อมูล สารคดียังได้นำเสนออีกว่ามีนักศึกษาแพทย์จากรุ่นสู่รุ่น ถูกบังคับให้เรียนและเชื่อในประโยชน์ของการกินเนื้อสัตว์ โดยไม่สามารถตั้งคำถามได้ และเมื่อสารคดีเชื่อมโยงถึงรายได้จำนวนมหาศาลที่โรงพยาบาลเองได้เงินจากการรักษาอาการป่วยเรื้อรัง รวมไปถึงบริษัทยาที่ได้ผลประโยชน์จากการผลิตยาเป็นจำนวนมาก จึงยากที่จะปฏิเสธได้ว่าอำนาจของทุนมีอิทธิพลและส่งผลกระทบต่อการครอบครองและเป็นเจ้าของความจริงอย่างมาก และยังให้อำนาจในการต่อรองกับชุดความจริงในสังคมได้มากขึ้นอีกด้วย
นี่จึงเป็นเรื่องราวทั้งหมดในการตลาดลวงของการกินเนื้อสัตว์ ที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามกับสิ่งที่ได้รับรู้ว่า มันช่างขัดกับความเชื่อเดิมของเราเสียเหลือเกิน แต่หากพูดถึงในประเทศไทยเอง ก็มีการทานอาหารวิถีธรรมชาติบำบัดเพื่อรักษาโรค โดยนายแพทย์บุญชัย อิสระพิสิทธิ์ ซึ่งเน้นการทานผักผลไม้ และในปัจจุบันนี้ ท้องตลาดก็เริ่มมีเมนู plant-based food หรืออาหารจากพืชมาจำหน่ายในห้างและร้านอาหารเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นหากคุณสนใจในประเด็น plant-based food ก็สามารถลองดูสารคดีเรื่อง What the Health และ The Game Changers และหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ท้ายที่สุดเราขอกล่าวเช่นเดียวกับประโยคสารคดีเรื่อง The Game Changers นะคะ ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในสิ่งที่รับรู้ทันทีก็ได้ จนกว่าคุณจะได้ลองดูและพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ